สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะพาทุกคนมาหาเงินออนไลน์นะครับผมนะครั้งละ 100 บาท เพราะว่าสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาท แต่ถ้าหากว่าเรามีมากกว่า 100 บาท เราก็สามารถที่จะถอนได้มากกว่า 100 บาท ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาถอนเงินให้ดูด้วยนะครับวันนี้เนาะก็ในส่วนของแอปพลิเคชันนี้สามารถที่จะเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ Android ระบบปฏิบัติการของ iOS นะครับผมนะแล้วก็เพื่อนๆนั้นนะครับผมนั่นก็คือสามารถเล่นได้โดยที่ว่าไม่มีการลงทุนนะครับทำฟรีขอแค่เรานั้นใช้เวลาว่างของเรามาใช้งานทำงานออนไลน์นะมีแค่งานเดียวนะครับก็คืองานนี้ก็คืองานที่เป็นงานประเภทเดียวเองทุกคนเนาะก็นับแต่ว่าวันนี้ทุกคนนั้นมีหลายงานเข้ามามากมายเลยนะครับซึ่งแอปนี้มีชื่อว่าอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับวิดีโอนี้ทุกคนนะครับ ผมจะพาทุกคนมาหาเงินออนไลน์นะครับ หาเงินเข้าแอป Skrill แล้วก็ถอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารนะครับ เมื่อวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมาผมก็เพิ่งถอนไป 1,459 บาทนะครับ ซึ่งมันมีค่าธรรมเนียมประมาณ 200 กว่าบาทถ้าจะไม่ผิดเนาะ ก็สามารถที่ถอนเงินได้จริง แล้วก็รับเงินเข้าบัญชีของธนาคารได้จริงทุกคนนะ ก็สำหรับคนที่ต้องการที่จะหาเงินออนไลน์ขั้นต่ำครั้งละ 100 บาทนะครับผมแนะนำแอปนี้เลยเพราะว่าเราไม่ต้องลงทุนแล้วก็ไม่บังคับของการเชิญเพื่อนนะครับ แอปพลิเคชันนี้นะครับสามารถที่จะมาหาได้ที่ Google Play Store หรือไม่ก็ App Store นะครับพิมพ์ชื่อว่า a t a p o นะครับนี่เลยทุกคนนะกดค้นหาไปนะครับ นี่คือแอปพลิเคชันที่ผมกำลังจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆ หาเงินออนไลน์จากมือถือทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ตามนี้เลยทุกคนนะ เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการหาเงินด้วยการทำ survey นะครับเพจ survey จ่ายเมื่อเราทำ survey สำเร็จนั่นเองนะครับผมนะ แอปนี้นะครับมียอดดาวน์โหลดที่1ล้าน10 ล้านดาวน์โหลดทุกคนไม่ใช่ 1 ล้านเนาะ10 ล้านดาวน์โหลดนะครับนี่ทุกคนนะยอดดาวน์โหลดที่ 10 ล้านดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ เปิดตัววันที่ 20 กันยายน 2558 ทุกคนนะโอ้โห 9 ปีที่ผ่านมาทุกคนยังจ่ายเงินดีมาตลอดทุกคนนะแอปนี้ต้องมีติดเครื่องกันทุกคนนะครับสำหรับสายหาเงินฟรีนะครับก็เปิดแอปมานะครับเราสมัครสมาชิกด้วยการใช้บัญชีของ Gmail นะครับก็คือบัญชีนี้เลยทุกคนนะให้เตรียมไว้นะครับหรือบัญชี Google อันเดียวกันทุกคนเนาะ เมื่อเรามีบัญชีนี้แล้วนะครับเราก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็มาเริ่มทำ survey ได้เลยนะครับหรือถ้าใครอยากใส่รหัสเชิญก็มาที่ My Profile นะครับแล้วก็มาที่คำว่า Enter Invitation Code ตรงนี้นะครับคุณสามารถที่ใส่รหัสเชิญของเพื่อนของคนที่เชิญคุณเข้ามาได้เลยตรงนี้นะครับแล้วก็กดคำว่า Submit ได้เลยนะครับผม ต่อมาคือ Survey นะครับนี่คืองานหลักทุกคนนะเมนูมันจะมีเมนู Survey เมนู Wallet เมนู Invite นะครับเมนู Survey นี่ทุกคนนะวันนี้มีงานเยอะมาหน่อยทุกคนนะงานนี้นะครับมาจะได้ค่าตอบแทนอยู่ด้วยกัน 6.35 บาทนะงานนี้ 14.82 บาท งานนี้ 8.04 บาท งานนี้ 9.32 บาทนะครับงานนี้นะครับ 8.47 บาทนะครับงานนี้ก็ 2.54 บาทนะงานนี้ก็ 1.27 บาท งานนี้ 2.96 บาทด้วยกันเนาะก็ ที่เขาเขียนว่า e t a p o Task ก็คือเป็นงานที่มาจากค่ายของ e t a p o นะอันนี้ก็มาจากค่ายของอันนี้ อันนี้ก็มาจากค่ายของ Morning Consult นะครับอันนี้ก็ CPX Research นะ Human นะครับ อันนี้ก็ตามนี้เลยทุกคนนะ แนะนำเลยทุกคนนะครับเราลองเข้าไปทำทีละแบบสอบถามนะครับ แบบสอบถามไหนทำแล้วไม่ผ่านนะครับ ถือว่าเก็บประสบการณ์ไปนะเพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกแบบสอบถามเราจะทำผ่านกันทุกคนนะ เพราะว่าแบบสอบถามมันก็มีจุดประสงค์มีเป้าหมายของมันตายตัวอยู่แล้วว่าเขาต้องการคนที่ตอบแบบสอบถามประเภทไหนบุคคลไหนแนวไหนยังไงเขาก็ ร่างไว้เรียบร้อยแล้วทุกคนนะเราตอบแบบสอบถามไปนะบางทีเราตอบไม่ถูกต้องตามแนวทางที่เขาต้องการนะก็ถือว่าไม่ผ่านนั่นเองทุกคนนะแต่ว่าถ้าผ่านแล้วก็จะได้รับในส่วนของเงินเข้ามานั่นเองนะครับผมนะ อันนี้คืองานแบบสอบถามนะครับ มีอีกวิธีหนึ่งที่เราจะหาเงินได้จากแอปนี้ก็คือ invitation นะครับ invite หรือการแนะนำแอปพลิเคชัน AttaPoll ให้คนรู้จักให้คนดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน AttaPoll นะครับผ่านลิงก์ของเรา ลิงก์ก็คือกด invite friend นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์นะครับ เราก็ไปแชร์ที่โซเชียลต่างๆนะครับ เราจะไปแชร์ที่ Facebook ก็ได้ที่ Line ก็ได้ที่กลุ่ม Facebook ที่เป็นกลุ่มเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์พวกนี้เกี่ยวกับ Make Money ออนไลน์พวกนี้นะครับ เราก็ไปโพสต์ได้เลยนะครับ ไปแนะนำได้เลยเนาะเพราะว่าบางคนทำงานจากแอปนี้นะประมาณได้ประมาณ 3-4 พันต่อเดือนก็มีนะครับ เขาขยันมากทุกคนตรงนี้ทุกคนนะ ตรงนี้นะครับก็อยู่แล้วแต่ความขยันของเรา ถ้าใครเป็นสายเชิญเพื่อนนะครับเหมือนผมก็เป็นสายเชิญเพื่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าจะได้เป็นหลักพันต่อเดือนนะ สายเชิญเพื่อนนะครับ สู้กับสายที่ทำ survey เองไม่ได้เลยทุกคน อันนี้บอกตามตรงเลยนะ เพราะว่าคนที่ขยันแล้วก็ทำจริงๆ บางคนได้เป็นหลักพันนะครับ 2-3 พันก็มีนะ แต่ว่าสายเชิญเพื่อนน่าจะได้ประมาณไม่กี่ร้อยเองทุกคนนะ ถามว่าเราเชิญเพื่อนเยอะทุกคนตรงนี้นะครับผมนะ ไม่กี่ร้อยไม่ใช่ต่อวันนะต่อเดือนทุกคนนะ อันนี้ก็คือว่าถ้าใครมีความสามารถทำในส่วนของแบบสอบถามลุยเลยนะ เราเก็บประสบการณ์ทีละนิดทีละน้อยนะครับ เราก็จะได้ตังค์ตรงนี้ด้วยนะครับผมนะ ยังได้ประสบการณ์เราก็สามารถที่ไปต่อยอดกับแอปแบบสอบถามแอปอื่นๆนะครับมีคนเห็นไหมนี่คือแอปแบบสอบถามทั้งสิ้น คุณสามารถที่จะไปเก็บประสบการณ์ตรงนั้น แล้วก็มาประยุกต์กับแอปอื่นๆ เหล่านี้ได้ แล้วก็ถ้าคุณมีประสบการณ์เยอะนะ คุณก็จะมีโอกาสทำเงินได้เยอะนั่นเองนะครับผมนะ ก็ ประมาณนี้ทุกคนนะก็เดี๋ยวเรานะครับไปดูเกี่ยวกับการถอนเงินนะครับก็กดคำว่า wallet นะครับ การถอนเงินนะครับขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาท ตอนนี้ผมมีเกินนะอยู่ที่ 119 บาทนะครับผมก็จะกด cash out นะครับซึ่งการถอนเงินตอนนี้มีทั้ง Skrill ที่ผมจะถอนคือ Skrill เนาะ ถอนเข้า Skrill นะถอนได้รับเต็ม 100%ไม่หักค่าธรรมเนียม แต่ว่าตอนที่เราจะโอนเงินจาก Skrill ไปที่ธนาคารนะมันจะมีค่าธรรมเนียมนะครับประมาณ 200กว่าบาททุกคนนะถือว่าแพงอยู่ทุกคนถือแพงมากเลยแหละเนาะ ผมก็เลยแนะนำให้เราสะสมเงินให้ได้เป็นหลักพันหลักหมื่นบาทค่อยถอนนะมันจะคุ้มกว่าทุกคนนะ ส่วนตรงนี้คือ donate นะครับ donate ก็จะเป็นในส่วนของการบริจาคนะครับก็จะมีมูลนิธิต่างๆมูลนิธิองค์กรต่างๆนะครับก็ RCUC UNICEF นะครับ Doctor Without Border นะครับ Water AID นะครับอันนี้คือเป็นในส่วนของมูลนิธิหรือองค์กรที่เปิดรับบริจาคอยู่ หรือถ้าใครจะแลกเป็นบัตร gift card นะครับก็จะมีของบัตร gift card ของ Grab Gift นะครับ อันนี้ก็จะมีตั้งแต่ 100 บาท 150 บาท แล้วก็ 300 บาทนะครับ ส่วนคูปองของ Starbucks นะก็จะมีตั้งแต่ 100 บาท 200 บาท 300 บาท 500 บาท 1,000 บาท แล้วก็ 1,500 บาทนะครับ มี Razer Gold นะครับตั้งแต่ 100 บาทถึง 500 บาทนะครับ แล้วก็มีโวเกะนะครับนี่ทุกคนนะ Family Mart นะโวเกะ Family Mart ก็มีตั้งแต่ 100 บาททุกคน Lazada นะครับมีเหมือนกันนะ Lazada Thailand ทุกคน แต่ว่าต้องมีตั้งแต่ 250 บาทเนาะ ส่วน Lotus นะครับก็เหมือนกันคือ 200 บาทนะครับแล้วก็ Central Group นั่นเองนะครับก็ 200 บาทเช่นเดียวกันนะครับผมนะ ซึ่งผมก็จะเลือกเป็น Skrill นะครับแล้วก็ใส่อีเมลของ Skrill ไปนะครับ ที่เราสมัครสมาชิกแล้วก็กด Continue ไปได้เลยนะครับผมก็จะถอนไป 119 บาทนะกด Continue ไปนะครับ นี่ทุกคนนะ Processing กำลังทำการถอนเงินอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับก็ใช้เวลาหน่อยทุกคนYour payment is still being processed นะ payment usually take a few minutes but ต้องรอถึง 72 ชั่วโมงถึงจะสำเร็จทุกคนนะ ไม่แน่ใจว่ามันติดปัญหาตรงไหนหรือเปล่า เพราะว่าผมก็ ทำการกรอกข้อมูลนะครับผมนะผ่านในส่วนของ Skrill แล้วก็ บัญชีเดิมอยู่นะ ปกติก็คือว่าถ้าเราถอนไปปั๊บนะครับ เงินจะเข้าปุ๊บเลย แต่ว่าตรงนี้ ใช้เวลาประมาณ 72 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะ แสดงว่ามีการอัปเดตใหม่ทุกคนนะ ปกติก็ 1 วินาทีเงินเข้าทันทีนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ของผมนะ ของผมตอนนี้คือมีการตรวจสอบนะครับผมนะก็คือใช้เวลาประมาณ 72 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ก็ตรงนี้นะครับของเพื่อนๆคนไหนที่ เคยถอนล่าสุดนะครับ ยังไงก็มาช่วยการอัปเดตกันหน่อยนะว่าเกิดแบบผมหรือเปล่านะ เกิดเหตุการณ์แบบผมหรือเปล่าที่ว่า การถอนเงินต้องรอถึง 72 ชั่วโมงนะถามเพื่อนๆคนไหนที่เกิดเหตุการณ์แบบผมหรือ ถอนแล้วก็เงินเข้าเลยนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะใต้คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับผมนะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า a t a p o นะครับถ้าหากว่าใครสนใจก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวยังไงก็ตามถ้าว่าเงินเข้ามาไหร่เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้นะเป็นการอัปเดตนั่นเองทุกคนหรือไม่ก็จะไปโพสต์ในถ้าไม่ทำคลิปก็จะไปโพสต์ในชุมชนของ YouTube นั่นเองนะหรือไม่ก็อาจจะเป็นในส่วนของเพจของ Facebook นะเพจผมไม่ค่อยเคลื่อนไหวเท่าไหร่ทุกคนนะก็จะพยายามเคลื่อนไหวให้มากกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมนะโอเคทุกคนนะหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ ใช้ iPhone นะเพราะว่าหลายคนนะอยากให้ผมหาแอปที่สามารถที่จะหาเงินได้ผ่านในส่วนของสมาร์ทโฟนของ iPhone นะตอนนี้ก็แอปนี้ก็รองรับอยู่นะครับหวังว่าน่าจะ ลองใช้งานกันดูนะครับโอเคถ้ามีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ